สวัสดีนะครับวันนี้กับช่องรีวิว toys c.m นะฮะ อ่ะ วันนี้นะจะมารีวิวอันนี้นะฮะเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวมันซูมทำไมไม่รู้กัน นี่นะฮะถ้ามีเสียงแทรกก็ขออภัยด้วยนะครับวิ่งเงามากเลยเฮ้ยเห็นกล้องเลยนะ โอเค อ่ะให้ทุกคนดูภายนภายนอกก่อนนี่เป็นซื้อมานะจากฟิวเจอร์พาร์คนะครับ เป็นแบบกระดานวาดรูปเขียนเอาครับวาดรูปอ่ะให้ดูก่อน เนี่ยครับอาจจะโฟกัสให้ไม่ได้นะครับ โฟกัสกัน เนี่ยจะเป็นวาดรูปนะครับกระดานวาดรูปมีปากกานะครับ จะเอาไปวาดรูปลบได้นะครับลบได้กดตรงนี้เลยนะครับนี่ ขอขออภัยนะครับถ้าภาพอาจจะเบลอนะครับ อ่ามาดูข้างหลังกันครับ ก็จะเป็น กระดานนะครับไว้แบบดูนะครับ ว่าทำยังไงนะเรามาลองแกะเลยอย่ารอช้านะครับ โอเค โอ้นะครับ อ่าเป็นกล่องนี้เลยนะครับ เนี่ยขออนุญาตวางไว้ก่อนนะมันมีคู่มือด้วย ขออนุญาตหยิบคู่มือมา ดูก่อนว่ามันคืออะไร อ่ะเหมือน iPad เลยนะครับเนี่ย มันจะเป็นบอกโอ้ยเบอร์เบอร์ ก็จะเป็นการบอกแบบวิธีต่างๆนะครับมีกดอะไรอย่างนี้นะอุณหภูมิอะไรอย่างนี้ ใส่ถ่านเป็นถ่านนะครับ แต่ในตัวเนี้ยจะแถมถ่านมาให้แล้วนะครับ ถ่านในที่นี้ไม่ใช่แบบมีไฟมีอะไรนะจะสามารถเขียนได้นะครับลบได้เขียนได้นะ อ่าให้ดูกันก่อน นี่กดปุ่มตัวนี้มันจะทำการลบให้นะ จะวิ่งเป็นปากกาอย่างนี้เลยนะครับปากกาสตีฟจ็อบส์หรือเปล่า ข้างหลังนี้ก็จะเป็นสีดำนะครับว้าว คุมด้วยพลาสติกนะโอเคเรามาลอง แกะกันก่อน นะครับโอ้โหนี่ก็จะเป็นแผ่นพลาสติกธรรมดานะระวังบาดมือได้นะพลาสติก โอเค โอ้ภาพเงามากนะครับมันจะมีรอยตรงนี้ใช่ไหมกดไปนะหายไปเลยนะครับเราไม่ได้ตัดต่อนะแค่กดนะครับ อ่ะ เนี่ยก็จะอืมมันจะดึงมาได้นะมันจะมีรู ช่องให้ใส่ปากกาไปนะปากกาก็รูปทรงขออนุญาตวางไว้ก่อนแล้วกันนะครับ ปากกาก็จะรูปทรงประมาณนี้นะครับ มันของ iPad เลยนะครับ โอเค เรามาดูรูปทรงของไอกระดานกันนะครับ เรียกว่า iPad แล้วกันนะครับ เรียกว่าแบบ iPad นะครับ จะเป็นข้างหลังก็จะเขียนบอกอะไรต่างๆนานานะครับ ห้ามทิ้งขยะ ไอ ซี อี อะไรก็ไม่รู้เหมือนกัน แล้วก็จะวางตรงนี้นะครับจะเป็นยางนะครับจะเป็นยางเอาไว้วางนะครับวางได้นะครับ จะเป็นมุมของของเขานะครับ โอเค เอามาลองวาดอะไรสักอย่างหนึ่งไหม อืมประมาณนี้นะครับ มันเรืองแสงป่าวะ ไม่รู้เหมือนกัน เอ่อขออนุญาตนะครับจะกดลบเลยนะ เห็นไหมมันจะลบให้เลยนะครับเดี๋ยวขออนุญาตไปปิดไฟมันจะได้หรือเปล่าโอ้โหตอนนี้มืดมากเลยนะครับทุกคน โอเค ลองดูกันนะอันนี้ก็จะเป็นกระดานเราไม่รู้มองเห็นเปล่ามองเห็นแหละมาลองวาดกันเลยว่ามันจะเรืองแสงไหม อ่ะแต่อันนี้วาดแล้วนะครับเนี่ยแต่จริงในกล้องมองไม่เห็นอะโอเคงั้นเราจะไปเปิดไฟกันนะไหนเห็นไหมวาดแล้วนะ โอเค ไปเปิดไฟกันนะครับ โอเคตอนนี้เราจะได้ทำการเปิดไฟแล้วนะครับ โอเคขออนุญาตปรับกล้องลงสักหน่อยหนึ่งนะเห็นไหมเราเขียนไปแล้วนะครับ ขออภัยถ้าเป็นภาพไม่ค่อยชัดนะครับ โอเคนะครับนี่ลบไปเลยนะครับเราจะมาลองวาดช่องแล้วเนาะช่อง รีวิว toys C ว่าผิด C H นี่นะก็จะเป็นรีวิว toys c.m cH กันเลยนะฮะโอเค อย่างสวยเลยนะ แต่จริงมันมีหลายสีมากเลยนะครับเนี่ย เดี๋ยวในกล้องมันมองไม่เห็นนะ ในกล้องอาจจะเป็นสีเขียวอย่างเดียวใช่ไหม แต่ความเป็นจริงอ่ะมันจะมีสีอื่นด้วยนะครับ อ่า มาลองวาดเป็นสัตว์กันนะครับ โอเคมาลองกันวาดเป็นสัตว์นะครับ เอ่อเอ่อวาดอะไรดีอ่ะ โอเคได้แล้วนะครับอาจจะไม่เหมือน แต่ก็พยายามวาดไป วาดอะไรง่ายๆก่อนละกันครับเออช้างแล้วกันเนาะ ไม่เอาดีกว่านะครับ เอ่อวาดอะไรดีอะครับทุกคน เข็มขัดมันได้ด้วยวิสาดีกว่านะ ง่ายดี โอ้นี่นะครับ โอ้โหโอ้โหโอ้โห โอ้น้องก็จะเป็นวิสาเลยเหรอไม่ใช่ลบไป อม ลิงแล้วกันเนาะลิงลิง โอเค โอเคก็ยากมากเลยนะก็ขอยัดไปวาดก่อนนะเดี๋ยวเอามาให้ดู โอ้โหนี่ไม่น่าจะใช่ลิงนะก็ลบก่อน อ่านะครับ นี่นะฮะ ปากกาเนี่ยจะเขียนได้ครับเล็บเราก็เขียนได้แต่อาจจะเป็นรอยนะเห็นไหมมันจะมีรอยละเริ่มเป็นรอยลายนิ้วมือแล้วเช็ดได้มั้ง ขอลองอนุญาตเช็ดนะ อืม ไม่เช็ดได้เลยอ่าไม่ได้ครับ ไม่ได้นะ เห็นปะมันจะเป็นรอยนะ เห็นปะจะใช้เล็บเขียนอะไรประมาณนี้ เนี่ยมันจะมีเอ่อตัวอย่างให้ดูนะว่าวาดยังไงเนาะ แต่ก็วาดไม่เป็นอยู่ดีอ่ะ น้องข้าววาดยากนะครับ ซื้อมาในราคาสองร้อยเก้าสิบเก้าบาท เก้าสิบเก้าบาทนะครับ เนาะ ครับมันจะเป็นแบบร้านนะครับส่วนลดเยอะมากเลยนะครับ แบบของสินค้าลดเต็มเลยนะครับ ถ้ามีเสียงแทรกขออภัยอีกทีหนึ่งนะครับ โอเคตอนนี้เราถ่ายตอนคืนนะครับ มาหาวาดอะไรดีกว่าอุลตร้าแมนไหมอุลตร้าแมน วาดแบบนี้เลย เรียวๆเลย โอ้โหมองในกล้องอันนี้มองในกล้องครับ โอ้โหก็จะได้ประมาณนี้ลบดีกว่าเมื่อกี้อุลตร้าแมนหรือวิชั่นกันครับเนี่ยนะครับอือหือ โอม ช้างดีกว่านะครับช้างลอยนะครับ
แล้วเต็มเลยคือเซตละประมาณเก้าสิบกว่ารูปแล้วคูณสาม
ว่าช้างแบบ เกียนทำมักง่ายนะครับ
เออแต่มันก็สำเร็จ มึงทำยังไงวะกูอยากได้เงินอ่ะอยากซื้อของช้อปปิ้งรู้ปะ มันมันเป็นช่วงวันอ่ะ
อ้าวอ้าว หน้าตานี่เหมือนไอตัวไอ้นั่นนะในในเรื่องการกล้วยอะตัวอะไรสักอย่างครับ แล้วมันลองวาดไอดอลลาเฉลี่ยมเลยนะ ไม่รู้จะเหมือนไหมนะ ไม่เหมือนนะเอ้ย เครียดนะรู้สึกเครียดนะถ้าได้วาดไปแล้วนะมันระบายกันได้นะระบายนี่ไงระบายอุ้ย
กูว่ามันไม่ตอบแน่เลยอ่ะแบบหรือไม่ก็มา
นะฮะนี่มันจะไม่มีสีนะตรงเนี้ยมันจะดำนะครับเนี่ยอ่ะดูเรียบร้อย ประทับลายนิ้วมือเข้าไปจะเป็นลายนิ้วมือของเราได้เลยนะครับ อู้นะครับ ก็นะของเล่นนะยังมีอีกเพียบนะที่รีวิวหมดแล้ว <laughs> ไม่ใช่แบบไม่ใช่แบบช่องอื่นของเล่นยังมีอีกเพียบนะที่ยังไม่ได้รีวิวรอติดตามชมอันนี้รีวิวไปหมดแล้วนะไม่ได้จะรีวิวอะไรอีกดู เต็มแล้วนะเป็นลังเลยนะอุ้ย เขาไม่ได้จ่ายนะจ้าเห็นนะมันเห็นแบรนด์ ก็ช่างมาแล้วกันเนาะ cast เกมเนี่ยเดี๋ยวผมทำคลิปไปเยอะมากเลยนะครับ cast เกมเนี่ย แต่ ยังไม่ค่อยแบบ ว่างทำแบบพากย์เสียงเลยนะตอนเนี้ยทำไปหมดแล้วนะแต่ยังไม่ได้ไปตัดต่อนะครับก็ รอติดตามชมกันได้เลยนะครับ
เตือนว่าขนมนั้นนกมันไม่
รอติดตามชมกันได้เลยนะครับ โอเคคลิปนี้ก็น่าจะมีแต่เพียงเท่านี้นะครับก็อย่าลืมกดไลค์ กดเอ่อไม่รู้จะทำมืออะไรก็ กดไลค์นะกดไลค์
แต่เดียวมันก็เสียดายนะเพราะว่าตอนแรกเราบอกว่า
ปั๊บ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 
มันอยากได้เสียมันคงจะเอาคุ้ม
ปั๊บ กดไลค์นะอย่าเห็นเป็นนิ้วเลยนะกดไลค์นะครับ
แต่ถ้ากูเป็นแม่ค้า
กดแชร์นะครับ
เดี๋ยวเอาไปแพ็คถุงอะได้เยอะเลยถ้ากูเป็น ที่เสื้อฟ้าที่ขายอยู่ริมหาดตอนเด็ก
กดแชร์จะเป็นประมาณนี้เลย แล้วกด subscribe S U B C U อะไรนี่เลยนะครับก็ กด subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้เรามีทำคลิปใหม่ๆให้ถึงยี่สิบ sub นะคลิปแกล้งขอลงไปก่อนครับอันนี้เสี่ยงโควิดมากเลยนะเพราะว่าแถวบ้านผมมีคนติดโควิดนะครับ ก็ตอนนี้มันลามมาถึงเพื่อนผมแล้วนะตากล้องนั่นเองแล้วก็ไว้อะไรให้กับตากล้องด้วยนะครับโอ้โห ไม่รู้ตากล้องเป็นหรือเปล่าถ้าเป็นผมก็ไม่น่าจะเป็นนะ ว่าผมไม่ผมผม safe ไง ใส่ใส่ตู้เซฟไว้มากเลยครับ นะครับก็คลิปนี้ก็ ขอ bye bye แล้วกันนะครับ bye bye เลยทีเดียวนะก็ bye ครับ bye bye แฮชชิวนะ สี่ย่า เราปิดคลิปด้วยความมืดมน <laughs>